สำหรับทีม Master ลูกเกดนะคะ วันนี้จะเป็น Master Class ครั้งสุดท้ายที่จะเป็นการนับคะแนนหนึ่งคนในทีม Master ลูกเกดจะมีโอกาสกลับเข้าเกมค่ะ
Yes! It's like a Terminator. I'll be back.
แต่จะเป็นทีมไหน Master ลูกเกดจะเป็นคนตัดสินใจค่ะ
อ้าว
รายการจะดราม่ากับเราอีกแล้วเหรอ
ทุกคนจะต้องพิสูจน์ให้ Master Mentor และ Mentor ของตัวเองว่าคุณคู่ควรที่จะกลับเข้ามาในเกม
การทำ Master Class ของเบสเนี่ยผมมองว่ามีการพัฒนา
โอกาสมันมีแค่ครั้งเดียวต้องทำมันให้เต็มที่ที่สุดครับ
ขึ้นไปยืนน่ะคิดได้ดีมากกว่าเบสแปลกใหม่น่ามองน่าสนใจและดูเท่ด้วย
วันนี้คนหนึ่งที่พิมคิดว่าทำได้ดีก็คือพลดูชายดูยิ้มแย้มสดใส เอ้ยวันนี้
เราเข้าใจดีว่าจริงๆแล้วอ่ะวิลเลียมเขาตั้งใจมากจนเกินไปนึกออกไหมตั้งใจอยากจะกลับมาแทนที่จะเกิดจากความธรรมชาติสนุกสนานกลายเป็นต้องพยายาม
Step แรกก็คือ กลับมาให้ได้ก่อน step ที่2เดี๋ยวค่อยว่ากัน Fuck Life Plus
ไม่เป็นไรเรายังมีอีกหลายคนที่จะชนะสิ่งนี้
กอล์ฟมีความลูกเล่นมีเสน่ห์ดูแล้วก็อารมณ์ดี
กอล์ฟเก่งจังเลยอะแล้วกอล์ฟคนนี้หายไปไหนมาตั้งนานละคะ
Full Life Plus.
ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะประกาศว่าใครจะได้กลับเข้ามาในเกมครับ
ตั้งแต่ Master Class ครั้งแรกนะคะพี่เกดก็เก็บคะแนนของทุกๆคนมาตั้งแต่แรกคนที่พัฒนามากที่สุด แล้วก็ทำให้พี่เห็นว่าเขาควรจะกลับเข้าไปในการแข่งขัน คนนั้นคือวิลเลียมค่ะ
วิลเลียมแต่เรายังไม่กล้าดีใจ 100% เพราะว่าแบบเรายังไม่รู้ว่าวิลเลียมจะได้กลับไปอยู่ทีมไหนไม่รู้จะเป็นตามที่เราต้องการหรือเปล่า
I'm returning you to Tony.
วิลเลียมทิ้งโทนี่ เป็นไปได้ด้วยเหรอ
ขอบคุณพี่ลูกเกดด้วยนะครับ ที่เห็นความพยายามของวิลเลียมมากในวันนี้ มันเป็น moment ที่จะจำไว้ตลอดอะตลอดชีวิต เป็น moment ที่ happy มากอะ
คิมนี่มันหล่อจริงๆนะ หล่อมากเลย
สองออกครับ
พิมค่อนข้างมั่นใจว่าวันนี้พิมไม่ใช่คนที่ด้อยที่สุดจากแคมเปญที่แล้วแล้ว
สามมาเลยครับ
มองคิดว่าทั้งทีมเราทำได้ดีมาก แต่คราวนี้ก็ต้องไปรอรู้แล้วแหละว่าลูกค้าจะชอบของใคร
สี่มาเลยครับ acting คมๆครับ ไปเลยครับ โอเค yes
การถ่ายทำครึ่งแรกที่เป็น free running เสร็จแล้วอะ เรากลับมาแก้แผนการทำ ending scene ใหม่หมดเลย
Comfort คู่หูของการซักผ้า
Perfume you can wear.
คือลุ้นอะวันนี้บอกตรงเลยว่าเป็น episode ที่ลุ้นมาก จุดอ่อนของเราอยู่ที่ free running เราจึงมา build tagline กับ ending scene เนี่ยก็เป็นหัวใจอีกหัวใจหนึ่งที่ลูกค้าให้ความสำคัญมาก
Action เรียตา ดีมาก
ตาดีมาก
หมูยอง ดี ดี very good บอกตรงเลยว่าแบบคนที่เราเห็นชัดขึ้นมาเยอะมากเลยอะตั้งแต่หลังๆมาเนี่ยกลายเป็นเรียวตะที่แบบเฮ้ยยูแม่งแบบ พอบอกไปปุ๊บทำได้มากกว่าที่เราต้องการอะไรเงี้ย part 5 นาทีสุดท้ายเราจะต้องถ่ายกับน้องปู คือแบบรู้เลยทำได้แน่นอน ผมเห็นเฟรมแล้วนะ เมื่อกี้เห็นเฟรมไอ้นี่แล้ว
เห็นอยู่แล้วทั้งนั้น
โอเค โอเค มาสุดท้ายนะ มาสุดท้าย ขอมาสุดท้ายเลยนะ
ถ่ายจริงมันมี 5 นาทีอะแต่มันกลายเป็นว่าแบบ 3 นาทีของนั้นเรากลายเป็นไปฟังว่าต้องทำยังไงฟัง blocking
เห็นแคมราลงมาปุ๊บ ทุกคนสูดหายใจ หอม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 
ถ้าพี่โทนี่ มา brief ให้แบบนิดเดียว เพื่อที่จะเอาเวลาไปซ้อมมากกว่านี้ เราก็อยากจะได้ผลงานออกมาได้ดี 5 นาที 2 take that's all
เหลืออีก1 นาทีครึ่งครับ
ตามกลิ่นลงมาอย่างมีความสุข Action เร็ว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  speed เลย สูดหายใจ
Comfort คู่หูของการซักผ้า
Perfume you can wear.
หมดเวลาครับ
Blocking ของทีมโทนี่ ก็โอเคไม่น่าเกลียด แต่เผอิญ acting ของเด็กไม่ถึง
เราบอกกับน้อง ๆ ไปว่า don't worry we're gonna win or lose ไม่เป็นไร แต่สิ่งที่เราอยากจะเห็นคือเสน่ห์
ที่จริงถ้าเกิดเผื่อเวลาสัก 2 นาที 3 นาทีมาซ้อม อย่างน้อย blocking อ่ะของฉากสุดท้ายอะมันก็น่าจะช่วยได้เยอะอยู่ครับ
เราเหลืออีกหนึ่งแคมเปญแล้วก็ Final Walk
Story ที่พิมพ์มีไว้ในหัวนี่ก็เด็กทุกคนเนี่ยจะได้กลิ่นหอม พอได้กลิ่นหอมแล้วได้ ผู้หญิงอยู่ที่ไหนทุกคนวิ่งตาม
3, 2, 1, action. Okay, good, good. Move faster. Faster, jump, quick. Up, up. Kajang, ready, take a breath. Oh, go. Land, bam, take a deep breath, go. Andy, don't forget, go out, do a roll, take a deep breath. Nice, right.
Yo. What's up?
ไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลย
เดี๋ยวก่อนนะคะ ไฟดับหยุดเวลาก่อนครับ Hang on, we're stopping the clock, we need more lights.
ต้องมาหยุดเวลาเพื่อที่จะมาเพิ่มแสง แล้วมันก็ทำให้ จังหวะพอเด็กเขาแบบเครื่องมัน running ในร่างกายแล้วอ่ะมันต้องมาเบรกอ่ะเหมือนมันก็ทำให้เขาเหนื่อยแล้วมันขัดตอนไปด้วย
จริง ๆ คนที่น่าหัวเราะเยาะที่สุดแล้วตรงๆนะวันเนี้ยคือทีมโซเนีย <laughs> เพราะว่าขุดหลุมอยากจะให้เราตกคนที่ตกหลุมพรางตัวเอง คือทีมตัวเองนั่นแหละ
ไอ้คนที่เป็นหน้าหัวเราะเยาะที่สุดไอ้ภาพที่คนที่ไปไหว้เจ้าตอนเช้าอะค่ะ ไม่ใช้สมองตัวเอง พึ่งแต่ไสยศาสตร์
จับเวลาต่อครับ
Okay, boys, are you ready for take two? Okay, exactly like we did just now, all right, Louis? I'm gonna tell you along the way. Are you ready? 3, 2, 1, action! Go. All right, where is she? Go. Move. Whoop, faster. Whoa. Okay, Kachang, breathe. Go. Jump. Jump. Whoa, go. Andy. Careful. Breathe. Go. Nice one. Louis, you need to come out. The camera moves before you hit the wall.
ไอ้นี่ชอบให้ทำแบบขอมันชอบให้ทำเยอะอะเพราะไอ้หลุยส์ไม่ต้องทำอะไรเลยหลุยส์เล่นคมๆจบเลยนะ
พี่พิมพ์เนี่ยบางทีเขากล้าที่จะทำในอะไรที่มันยากกว่า แต่ว่ามันต้อง weight กับความเป็นจริงได้ด้วย เรารู้สึกว่าอย่างนั้นนะ
คนที่เสี่ยงแปลว่าคนที่ฉลาดนะคะ พี่โทนี่เนี่ยแต่ละเทปแต่ละ week ไม่เห็นเสี่ยงอะไรเลยทำอะไรก็ได้อะไรก็ได้ง่าย ๆ หมดทั้งนั้นอะ ลองเล่นเกมบ้างดิ เราไม่ได้มีเวลาที่จะซ้อมกับปูเลย 5 นาที 2 take พี่พิมพ์ให้คัดจังเนี่ยไปอยู่ข้างหน้า เหมือนแบบ อุ้ยหยุดก่อนนะครับ แล้วก็หมุนตัว
And action!
Sniff. Boom.
คอมฟอร์ตคู่หูของการซักผ้า
Boys.
Perfume you can wear.
Okay.
ภาพที่มองไว้ในหัวกับภาพความเป็นจริง มันคนละเรื่องกันเลยอะ
ค่ะทีมที่ชนะในวันนี้ก็คือ ทีมคุณหนูอาซาวะ
ต้องกลับมาแก้บนแล้วอะ
บนระยะ
วันนี้เหรอครับ ส้ม9ลูก น้ำแดง9ขวดครับ
หมูหยองอยากจะบอกว่า I come here, I don't compare myself to anyone. I compare myself to myself. I want to fight. I want to prove to พี่โทนี่ that I'm the fighter. Everything that I do, everything จริงๆ คือ I give it all. หมูหยองอยากจะทำให้พี่เขารู้ว่าหมูหยองก็สามารถเป็นได้นะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่หมูหยองทำมา หมูหยองตั้งใจกับมันมากๆ จริงๆ
อืมโทษครับพี่หมู ขออนุญาตนะครับ ผมมาในรายการนี้เพราะอยากเรียนรู้ ถ้าพี่หมูคิดว่าเมื่อวานเนี่ย อาจจะไม่ใช่ความผิดของข้าจังที่มาอยู่ตรงนี้ ผมต้องพัฒนาอะไรบ้างครับ
พี่คิดว่าห้องดำไม่ใช่หน้าที่ของพี่ ที่จะต้องมาบอกอยู่ ว่าอยู่จะต้องพัฒนาอะไรบ้างสำหรับพี่เมื่อมันเดินทางมาถึง EP เนี้ยมันเป็นห้องดำครั้งสุดท้ายของ The Face Men Season 2 พี่ก็จะตัดสินจากแคมเปญเมื่อวานโทษนะครับน้องยองไม่ใช่ The Face ครับ
ขอบคุณครับ I'm not gonna be sad, man.
พี่จะบอกไว้คำหนึ่งว่าในประวัติศาสตร์ The Face มี mentor คนเดียวเท่านั้นที่ชนะ 4 ครั้งติด
It's okay. Have your four wins, Pimu. But that's not the war. The war is the final walk.
อยากจะรู้ว่าใครกลับมาเชิญ mentor ทั้งสองไปดูได้เลยครับ ไปพวกเรา
โอ้โหลีลาเยอะมากเลยอะพี่หมูอะลีลาไม่แพ้เสื้อผ้าเลยอะ
เดี๋ยวก่อนระวังชนกำแพงนะใส่แว่นแบบนั้นน่ะ พี่หมูคะคราวหน้าเนี่ยจะใส่แว่นอันนี้บอกนะ จะส่งที่ปัดน้ำฝนไปให้
ยานพ่อลงแล้ว และจะไม่กลับง่ายๆ
You wanna go first?
Yeah, definitely. อาจจะเป็นทั้งสองคนเลยก็ได้ ก็เลยจะไปอาสาเปิดเพื่อจะเปิดมาอ้าวหมูยองอะไรเงี้ยแต่พอปุ๊บอ้าวเกิดไม่ใช่อ่ะเหวอนะ ก็เลยแบบเฮ้ยมา เปิดด้วยกันดีกว่า
No way.
It was just like we were in like shock. Kai-chan's back.
International Monster
บอกได้คำเดียวครับ International Monster #ตายหมู่
จากเมื่อก่อนชอบกินไก่สับ ตอนนี้ดิฉันจะกินหมูสับ
ก็จะสับเมนทอลซอนยาสับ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 
เขาจะชนะชนะไปเรายังขิงอยู่เพราะเรามั่นใจสุดท้ายต้องชนะ
ชนะ challenge ยังไม่เคยชนะจะมาชนะ Final Walk ฝันหรือเปล่าลูกเอ้ยตื่นตื่นตื่น